แบ่งกัน อย่ามาญาติตอกซักได้นี่
มันจะเอาบักแตงไทย
เอา
ไปเดียวอีก
พี่แค่ให้ตัวนั้นกับลูกนั่นน่ะ
มาเลย ถ่ายรูปยิ้มยิ้มยิ้ม เอา
เฮ้ย เกนี่ตัวนี้ให้ได้ เดี๋ยวโอเคโอเครอรอรอ
รอก่อนเอามีดมา มาใครเอา
เดี๋ยวเอาให้ตัวนี้ได้เนี่ย
ที่นี่ไหม
นั่งขานั่งขา
กินเทละคำ
ตามเขี้ยว
คือว่าป้อนลูก เอาหวัดดีหวัดดี
ตามเขี้ยว มันย่านมีด ใครจะเอาอะ
เอา
มาเอาอีกแล้วมีแต่อีเดียวเอามาจอย
มีแต่แม่ลูกติด แต่ยึดแต่อยากซื้อได้กินได้เทียบ่ ปีนึงค่อยได้กินเท่านึงให้กูปลูกมันมันค่อยได้กิน
สุกบ่นั่น เก็บกินในมันบ่ยี่น้อยๆนี่แหม
เว้ยอะไรมาคว้ากินน้ำก้นนี่โอ้ยมันบ่มีผู้พาเนาะเอา
อย่าอย่าอย่า
ไปฆ่ากันยัง ไปขายคือเขาว่าหึ
จอย
ไอ้
อันนี้อ่ะ
ว้ายลูกอยู่ในท้องลูกกระแขนนุ่ม
เอานี่แซ่บได้นี่ไผจะเอา
เอามันกินบ่เป็นติลูกคือบ่ให้ลูกกินเดี๋ยวนี้
จะเอาบ่ เอาจะเฝ้า
เอา
นี่หน่วยนี่แซ่บได้นี่ไผจะเอา อันนี้
เอา
เฮ้ยเอา
ว่าขาบับบับบับ
เอามาเอามาเอามามา
จังไดมันคือว่าขา
แขนมันคือกันเนี่ย
เอาแม่งข่อยขึ้นไปนี่ว่ามัน ข่อยขึ้นไปเฮ็ด <coughs> มันบ่ฟันมันกินบ่ได้
เอ้า ว่าสิอัน
เออ ให้พายกินคักปานนั้นดิ มึงดูถ่ายรูป
เอาเร็วๆ
เอามามาตัวอยู่ บัก
แม่ลูกอ่อนแหม
ลูกแม่ได้กินบ่ได้
เบิ่งเลยเบิ่งเฮ็ด